สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาฝึกการดาวน์โหลด วิดีโอจาก Facebook นะคะ สำหรับการดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube วันก่อนก็ได้ลงไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถหาในช่อง YouTube ของครูอ้นสอนชั้นอนุบาลได้นะคะสำหรับคลิปนี้มีมีหลายคนถามว่าเราจะดาวน์โหลดคลิปจาก Facebook อย่างไรนะคะ อันนี้ก็มาดู โหลดคลิปของตัวเองค่ะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็มาดูดูคลิปของตัวเองนะคะ ดูในหน้าเฟซของตัวเองนะคะ จะโหลดคลิปอันนี้นะคะ ซึ่งดูไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่คือคลิปการเรียนของเด็กนะคะ จะโหลดคลิปนี้ไว้ มาเก็บไว้ ลองดูนะคะ อันนี้ภาพนิ่งหรือเปล่า อ่า คลิปนี้นะคะ
Sunny.
อ่า โหลดคลิปนี้ แล้วก็ copy ยู อาร์ แอล จาก Facebook นะคะ ก๊อปมาแล้วก็มาเปิด Google Chrome ใหม่ แล้วก็พิมพ์ว่า โหลดดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะคะ อ่า แล้วก็ เลือกตัวที่เราต้องการนะคะ ตัวที่เราคุ้นเคยตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ครูอ้นเอาตัวนี้ดีกว่านะคะ ตัวนี้ นะคะ อ่า save save for m dot net นี้ซึ่งเคยใช้มาบ้างนะคะ ก็เอาตัวที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็วาง วาง ยู อาร์ แอล ที่ก๊อปมาวางตรงนี้นะคะ อ่า มาแล้วนะคะ อ๋อ มีข้อจำกัดว่าวิดีโอที่เราจะไปดาวน์โหลดมานั้นต้องเป็นสาธารณะนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เปิดสาธารณะก็จะดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ ลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กดดาวน์โหลด อันนี้มันก็มีให้เลือกนะคะ มีให้เลือกว่าเป็น เอ็ม พี สี่ เอส ดี หรือว่า เอส ดี เราก็เอาสูงสุดนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดมานะคะ รอสักครู่หนึ่งมาแล้วนะคะ มุมซ้ายมาแล้ว เราก็เปิดดูซิ ของแถมที่ให้ลงทะเบียนอะไรเราไม่เอานะคะ เนี่ยเวลาเราเราโหลดมันมักจะมีของแถมมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเอง ไม่ไม่ไม่ไปตอบโอเคโอเค ไม่ตอบนิกนิกนิกอะไรของเขาเรื่อยเปื่อยนะคะ เอามาดูซิคลิปที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว อ่ามาแล้วนะคะ อันนี้ อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็คาดว่าคลิปนี้ก็